โตโยต้าอัลติส CNG จากคลอง4คันนี้มากับอาการใช้แก๊สไม่ได้นะครับ กล่องล็อก กับเครื่องสั่นตอนใช้แก๊สนะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราแก้ไขกันไปยังไงกันบ้างครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราพาโตโยต้าอัลติส CNG นะครับคันนี้มาจากรังสิตคลอง4นะตอนสอบถามลูกค้าตอนมาการเป็นไงลูกค้า
อาการเร่งไม่ขึ้นครับผมพอเหยียบแล้วมันมีอาการสะดุดสะดุดครับ หลังจากล้างเสร็จก็ การเหยียบก็คันเร่งติดเท้ามากขึ้นครับแล้วก็อาการไม่สะดุดครับนิ่งขึ้น นิ่งขึ้นเลยครับผม
ครับเหยียบติดเท้าไหม
ติดเท้าครับติดเท้าใช้ได้ดีเลยครับ
ได้ดีเลยนะ
อันนี้ผมยืนยันครับผมยืนยันผมใช้เองครับรถคันนี้ เกือบแสนกว่าโลยังไม่เคยล้างหัวฉีดเลยครับพอมาทำที่นี่โอเคเลยครับผม
ล้างออกมาเป็นไงบ้าง
โอ้โหคราบสกปรกนี่ไม่น่าจะเชื่อว่าเป็นรถตัวเองเลยครับ อันนี้ของจริงครับอันนี้ผมยืนยันครับผมยืนยันครับผม
ครับก็ถือว่าผ่านเรียบร้อยนะลูกค้า
ครับผมผ่านครับผ่านครับเฮียผ่านครับ
โอเคก็ขอบคุณลูกค้าจากรังสิตคลอง4นะครับขอบคุณครับ
ครับผม
คันนี้ก็มาทำการปลดล็อกกล่องแก๊สให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คันนี้เราเริ่มล้างหัวฉีดออกมาก็จะเห็นว่านะครับหัวที่1หัวที่2หัวที่3หัวที่4ค่อนข้างสกปรกเลยนะครับคันนี้ไมล์170,000ล้างแป๊บเดียวน้ำดำปีเลยนะครับ การล้างน้ำที่2ก็เริ่มใสสะอาดขึ้นนะ เริ่มใสสะอาดขึ้น ล้างจนสะอาดนะน้ำหนึ่งเราดูนะครับดำมากเลยติดผงตะกอนเยอะเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้หลังจากเรามาเทสก็สามารถใช้งานได้นะครับ หัวฉีดไม่เสียนะครับ